ดีกว่าเดิมแค่เริ่มลงมือ Make a Better Now สนับสนุนความรู้มีประโยชน์ โดยกระทรวงอุตสาหกรรม ผลิตโดยสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ EP 4 ยกระดับปรับให้ดีด้วย PDCA
ฮ่าคุกกี้ไหม้ต้องทิ้งอีกแล้วเหรอเนี่ย เสียดายจัง หัวหน้าพจน์คะ แป้งว่าการผลิตคุกกี้ของเรากำลังมีปัญหา ขอดูรายงานการผลิตหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับคุณแป้งนี่ครับ
โอ้โห มีคุกกี้ที่ต้องทิ้งเพราะผลิตออกมาไม่ได้คุณภาพแทบทุกวันเลย แป้งว่าถึงเวลาที่เราต้องร่วมมือการปรับปรุงกระบวนการทำงานด้วยหลัก PDCA แล้วล่ะค่ะ
PDCA คืออะไรเหรอครับคุณแป้ง
PDCA คือวงจรการดำเนินงานที่ทำให้การปรับปรุงงานมีขั้นตอนชัดเจนและเป็นระบบ
เริ่มอย่างไรเหรอครับ
อันดับแรก เริ่มที่ plan หรือการวางแผน เพื่อเก็บข้อมูลว่าคุกกี้ที่ต้องทิ้งในแต่ละวันมีจำนวนเท่าไหร่ และเพราะอะไรเราจึงต้องทิ้งคุกกี้เหล่านั้น
ได้แล้วครับคุณแป้ง คุณแป้งครับ ผมทราบแล้วครับ คุกกี้ที่เราต้องทิ้งส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องไหม้ และสาเหตุก็เกิดจากการที่เราเปิดเตาอบไว้นานเกินไป ทำให้เตามีความร้อนสะสมเพิ่มขึ้น ซึ่งส่งผลให้คุกกี้ที่อบในถาดหลังๆ มีโอกาสไหม้ แม้ว่าเราจะตั้งอุณหภูมิและระยะเวลาในการอบคุกกี้เท่าเดิมนั่นเองครับ
แล้วคุณพจน์คิดว่าเราควรปรับปรุงตรงจุดนี้ยังไงคะ
คงต้องมาคุมเรื่องการปรับลดเวลาและอุณหภูมิ โดยทดลองหาค่าที่เหมาะสมในแต่ละเงื่อนไขนะครับ
ถ้าอย่างนั้นแป้งขอตั้งเป้าหมายในการลดปัญหาคุกกี้ไหม้ให้เหลือไม่เกิน 1% ของจำนวนที่ผลิตในแต่ละวันนะคะ
ได้ครับ งั้นผมกำหนดแผนการดำเนินงานเลยนะครับ
ตามแนวทาง PDCA ตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนดูหรือปฏิบัติกันแล้ว หัวหน้าพจน์แผนการดำเนินงานและผลการทดลองเป็นอย่างไรบ้างคะ
จากการทดลองตามแผน ตอนนี้เราทราบถึงการปรับอุณหภูมิ และเวลาอบที่เหมาะสม ซึ่งจะไม่ทำให้คุกกี้ไหม้แล้วครับ
เยี่ยมเลย รบกวนหัวหน้าพจน์แจ้งให้พนักงานปฏิบัติตามแนวทางใหม่นี้ และบอกถึงเหตุผลของการเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยนะคะ
ได้เลยครับคุณแป้ง
เป็นยังไงบ้าง สามารถดำเนินการได้ตามเป้าหมายไหม ยังมีคุกกี้ไหม้อยู่อีกหรือเปล่าคะ
ปัญหาเรื่องคุกกี้ไหม้ลดลงกว่าที่เราคาดไว้ พวกเราทำได้ดีกว่าเป้าหมายครับ
ดีมากค่ะ แต่ถึงจะมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้น เราก็ยังต้องติดตามอย่างสม่ำเสมอนะคะ จนกว่าจะมั่นใจว่าวิธีการใหม่สามารถลดปัญหาคุกกี้ไหม้ได้จริง และที่สำคัญอย่าลืมเก็บเป็นข้อมูลไว้เปรียบเทียบ เพื่อเป็นการปรับปรุงในครั้งต่อไปด้วยนะคะ
ครับคุณแป้ง ตามแนวทาง PDCA เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ เรามาถึงขั้นตอน Act หรือเป็นการทำให้เป็นมาตรฐาน เราต้องติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มั่นใจว่าพนักงานปฏิบัติตามแนวทางใหม่อย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญอย่าลืมนำวิธีการใหม่นี้เขียนลงไปในคู่มือปฏิบัติงานของเราด้วยนะคะ
ได้เลยครับ
สัปดาห์หน้าเพื่อนของแป้งจะมาเยี่ยมชมโรงงานคุกกี้ของเรา หวังว่าทุกคนจะช่วยกันต้อนรับ และแบ่งปันแนวทางการทำงานที่เป็นประโยชน์ให้เพื่อนของแป้งทราบด้วยนะคะ
ด้วยความยินดีครับ